ถ้าจะให้พูดถึงเกมที่กำลังเป็นกระแสณช่วงเวลานี้คงจะพลาดเกมนี้ไปเลยก็คงไม่ได้สำหรับเกม Cookie Run Tower of Adventure ที่เป็นเกมแนว Action 3D สามารถเล่น co กับเพื่อนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน dungeon กับเพื่อนใน 2 คน แล้วก็การตีบอสแบบ 4 คน ซึ่งบอกเลยเลยครับว่าสายที่อยากเล่นกับเพื่อนน่ะต้องไม่พลาดเกมนี้แน่นอน ซึ่งในวันนี้นะครับตัวเกมก็ได้ทำการเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับเราก็เลยมีเทคนิคและวิธีการเล่นยังไงให้ไปไวพร้อมกับ GACHA ฟรี 100 ใบ ในการสุ่ม GACHA หา CookieRun ตัวที่เราต้องการถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Cookie Run Tower of Adventure กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆในนี้ก็เข้ามาในสู่ช่วง Day 2 กันแล้วใช่ไหมครับ ใครยังรี ID หาตัวละครเริ่มต้นกันอยู่หรือเปล่า หรือว่าใครที่เริ่มเล่นไปไกลได้ขนาดไหนแล้ว ซึ่งในวันนี้นะครับผมมีเทคนิควิธีการเล่นยังไงให้ไปไวในช่วงต้นเกม และที่สำคัญ GACHA ฟรีในเกม 100 ใบบวกๆเนี่ยเราสามารถหาได้จากไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลย อันดับแรกนะครับผมเราต้องเอาใจสายรี ID หน่อยละกันนะครับผมสำหรับการรีหาคุกกี้ตัวเริ่มต้น ต้องบอกก่อนว่าเราสามารถรีได้ตั้งแต่บทที่1-2เนาะตัวเกมจะมีการสอนพื้นฐานเล็กๆน้อยๆซึ่งในส่วนนี้ครับไม่ยากแน่นอน เมื่อเราผ่านในส่วนของบทที่1-2แล้วนะครับตัวเกมจะมีการแจก GACHA แล้วก็สุ่ม GACHA ในตู้มันจะเป็นตู้ในส่วนของ 3 ตัวละครหลักๆครับนั่นคือในส่วนของคุกกี้ซอสพริกนะครับข้าวไรซ์แล้วก็ดาร์กช็อกนะครับซึ่ง 3 ตัวละครเนี้ยครับได้ตัวใดตัวหนึ่งเอาไปเลยครับขอแค่ได้ตัวใดตัวหนึ่งสามารถเริ่มได้เลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีโอกาสที่จะหลุด rate นะครับหลังจากที่เราสุ่มได้ตัวใดตัวหนึ่งแล้วนะครับแล้วเพื่อนๆเริ่มไปนะครับให้เพื่อนนะครับสุ่มหาคุกกี้รสโซดาหรือหาตัวอื่นก็ได้อันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนจะต้องการตัวไหนนะครับก็จะมีในส่วนของ tier list ตัวละครคุกกี้ให้กับเพื่อนๆนะครับตัว i ทางด้านขวาเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปวิดีโอแนะนำกันได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ID ที่ 2 ที่ผมรีหานะครับต้องบอกเลยว่า ID เนี้ยค่อนข้างที่จะดวงดีมากๆครับก็คือได้ในส่วนของครีมโซดา 2 ดาวนะครับดาร์กช็อก2ดาวข้าวไรซ์1ดาวนะครับแล้วก็ในส่วนของ 1 ดาวนะครับอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างดวงดีมากๆนะครับผมก็ถือว่าเราได้ช่วงเริ่มต้นที่เราต้องการแล้วนะครับก็สุ่มไปซึ่งในการสุ่มพวกนี้ครับมันก็มีโอกาสที่เราจะได้ตัวเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับโอ้โหมาอีกแล้วทุกคนสุ่ม 10 ออกเลย ขอซ้ำไอดอมนี้ขอซ้ำละไม่อยากได้ตัวใหม่ละอยากได้ตัวซ้ำๆเพื่อมาเอาทำการอัพดาวนะครับครีมโซดาไหมตัวที่ได้ก็คือ พ่อมดนะครับ อุ้ยคุ้มอยู่คุ้มอยู่ อันนี้ได้เป็นอาเซดนะครับ Rockstar เฮ้ยได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งเหรอโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่าตัวเดียว โอเค ได้ตัวละข้อมดนะครับ คุ้มอยู่ อันนี้ผมก็ต้องการเหมือนกัน เพราะเมื่อเราสุ่มแล้วนะครับเป็นการ reset คุกกี้ epic นะครับ ก็คือการันตีแน่นอน 100 ซึ่งที่เหลือเพื่อนก็ค่อยไปสุ่มในส่วนของ artifact เพื่อหาการ์ดเริ่มต้นนั่นเองสำหรับใครที่ได้ในส่วนของคุกกี้ตัวที่แล้วนะครับ การ์ด artifact ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะครับผม หลังจากนั้นครับเมื่อเพื่อนๆได้แล้วนะก็ทำการปั้นตัวละครคุกกี้ที่เพื่อนๆจะเล่นแน่นอน ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับ เอาแค่ตัวเดียวก่อน จริงๆแล้วส่วนของการเอาตัวละครคุกกี้ไปไต่ด่านเนี่ยเราสามารถปั้นได้สูงสุด3ตัวละครใช่ไหมครับ แต่วิธีนี้ครับมันจะดีกว่านะครับถ้าปั้นแค่ตัวเดียวให้มันเก่งๆไปเลยนะครับ ซึ่งผมเลือกปั้นในส่วนของครีมโซดานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ artifact แล้วก็การ์ดต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆครับแล้วก็การ up level นะครับผมจะลงให้กับครีมโซดาเป็นหลักเพราะว่าอะไรครับเมื่อครีมโซดาเลเวลสูงขึ้นครับค่าพลังและก็ damage ที่สามารถทำได้เนี่ยก็จะเก่งได้มากยิ่งขึ้น เมื่อเก่งแล้วนะครับสิ่งต่อไปที่เพื่อนต้องทำนะครับนั่นคือการ add เพื่อนไว้ทุกคน การ add เพื่อนจะเปิดระบบตอนที่1-3นะครับหรือว่าระบบ co-op นั่นเอง ซึ่งระบบ co นะครับเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับในรูปแบบของ multiplayer ในการไต่ในเรื่อง ซึ่งในเรื่องของเกมนะครับมันมีเยอะมากๆครับเอาจริงๆถ้าอยากไต่ไวๆในวันแรกผมจบไปประมาณ5-1นะครับอันนี้คือเราเปลี่ยน ID ใหม่เนาะผมก็เล่นกับเพื่อนนะครับก็คือไปที่ multiplayer นะครับแล้วก็เชิญเพื่อนของเรามาได้เลย ซึ่งวิธีการเชิญเพื่อนครับก็ให้ไปในส่วนของรายชื่อเพื่อนนะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนด่วนก็ได้ครับหรือว่าจะค้นหาเพื่อนแล้วก็แนะนำเพื่อนอันนี้คือสามารถ add ได้เลยแต่ที่สำคัญหาเพื่อนที่เราสนิทที่สุดครับก็คือกรอก MID ตรงนี้ครับหรือว่าชื่อเล่นตัวละครของเพื่อนนะครับแล้วก็ add มาได้สำหรับที่อยาก add เพื่อนผมนะครับสักนิดโนหนึ่งสามารถเอามาได้นะครับตอนนี้3/100นะครับผมแล้วก็ถ้า add เข้ามาแล้วก็สามารถเชิญลงดันอะไรต่างๆได้เลยนะฮะเมื่อเรามีเพื่อนแล้วนะครับเท่านั้นครับเพื่อนๆก็ไต่ด่านกับเพื่อนของเราไปยาวๆได้เลยครับเมื่อเราไต่ด่านกับเพื่อนๆเนี่ยโอกาสที่เราจะผ่านเนี่ยมันจะง่ายกว่าเพราะว่าเราจะมีตัว damage แรงๆหนึ่งตัวของเราแน่นอนแล้วก็ตัว damage ของเพื่อนแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยไต่ด่านได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและทุกครั้งที่เราไต่ด่านครับคุณจะได้รับในส่วนของเยลลี่นะครับผมเยลลี่หมีนะฮะก็ได้มาก็เอามาแลกของรางวัลต่างๆ ตามร้านได้เลยนะครับผมอันนี้คือถ้าใครตามเก็บครบเนาะแล้วก็แต่ละจุดมันก็จะเปิดดันต่างๆนะครับสูงสุดอยู่ที่ chapter 6นั่นเองก็มีของรางวัลให้เราแลกเยอะเลยนะครับพร้อมกับ artifact และนอกจากนี้ครับก็ยังทำให้เราเนี่ยสามารถปั้นพลังนะครับเพื่อไต่ในส่วนของ raid boss ได้นะครับ raid boss เนี่ยยิ่งถ้าเราลงในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยของรางวัลที่จะได้กลับมาก็จะยิ่งดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ก็ต้องบอกกันว่ามันก็ขึ้นอยู่กับพลังของตัวละครของเรานะปัจจุบันนะจะเป็นพลังแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือแนะนำเลยว่าไต่กับเพื่อนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ไปได้ไวที่สุดนะครับเดี๋ยวระบบต่างๆก็จะทำการปลดตามหลังมานั่นเอง อย่างต่อมาครับอย่างที่ 3 นะครับผมนั่นก็คือในส่วนของการทำกิจกรรมโค้ชเชิญเพื่อนแล้วก็เล่นผ่าน Google Play นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวเกม Cookie Run นะครับมีการฉลองอีเวนต์เปิดใหม่นะครับผมก็คือ Cookie Run บุกหอคอย X Google Play Game ที่เราสามารถซื้อแพ็คโปรโมชั่นลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ในราคา 240 เราไม่ขายเราขายเพียง 0 บาทเท่านั้นครับ คุณก็จะมีใบสุ่ม Artifact 1 ใบ แล้วก็ใบสุ่มตั๋วตู้ตัวละครอีเวนต์1ตัวนะครับผมก็คือ 10 ใบนั่นเองก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะสุ่มและได้ตัวละครหรือเปล่ากดซื้อไปได้เลยครับ มันจะมีแพ็คตัวนี้ในราคา 240 เมื่อเพื่อนคลิกเข้าไปครับ มันจะขายแค่ 0 บาทนะครับ สามารถกดชำระได้เลย หรือเพื่อนๆจะใช้ส่วนลด 240 บาท เพื่อซื้อแพ็คอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ก็แพ็ค590 ใช่ไหมครับ เมื่อเราใช้ส่วนลด 240 นะครับ ก็สามารถลดราคาแพ็คนี้แล้วก็จ่ายส่วนต่างที่เหลือของเราได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ Cookie Run Epic แบบสุ่มนะครับ ตัวเลือกสุ่ม Artifact 10 ใบนะครับ แล้วก็ตัวเลือกสุ่มคุกกี้อีก 10 ใบ เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีเวนต์ครั้งใหญ่ของตัวเกมนะครับ อย่าลืมมารับในส่วนนี้ แล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีในส่วนของจดหมายในช่วงเริ่มต้น ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีในส่วนของลงทะเบียนล่วงหน้าจะได้ 3,000 เพชรนะครับ แล้วก็ได้คุกกี้ตัวหนึ่งนะครับ และที่สำคัญมีการฉลองยอดโหลดอันดับหนึ่งของทุกแพลตฟอร์มนะครับก็แจกอีก 3,000 เพชรนะครับก็ตีไปได้แน่ครับในช่วงของการเริ่มต้นเนี่ยคุณจะมีประมาณ 6,000 เพชรแน่นอนนะครับผมหลังจากนั้นแล้วนะครับให้เพื่อนไปในส่วนของกิจกรรมนะครับมันจะมีในส่วนของกิจกรรมเชิญเพื่อนอยู่นะครับซึ่งกิจกรรมเชิญเพื่อนนี้ครับเราจะได้รับในส่วนของตั๋วสุ่มคุกกี้อีก 10 ใบนะครับเพียงเชิญเพื่อนให้ครบ 3 คนสำหรับใครที่อยากใส่โค้ดเชิญเพื่อนนะครับก็สามารถใส่โค้ดผมได้แล้วก็ใครที่มีโค้ดเชิญเพื่อนแล้วก็อยากเชิญเพื่อนมาให้ครบ 3 คนนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครที่ใส่โค้ดใครนะครับก็สามารถคอมเมนต์โค้ดกันได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมาสามารถแลกโค้ดกันได้ไว้ทุกคน เมื่อเราใส่โค้ดแล้วนะครับเราจะได้รับอยู่ที่ 300 เพชรและที่สำคัญมันจะมี mission เพื่อที่เราจะได้รับตั๋วสุ่มแบบฟรีๆซึ่งในส่วนนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆครับสามารถทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมกิจกรรมอื่นๆก็มีให้เราทำอีกเยอะแยะมากมายครับในส่วนของกิจกรรม Day 1 Challenge ก็สุดท้ายแล้วนะครับเราจะได้คุกกี้ epic แบบสุ่ม 1 ตัวแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องดูว่าจะได้ตัวใหม่หรือว่าตัวซ้ำตัวนี้ผมมองว่าได้ทำดีที่สุดนะครับผมแล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะครับโหซึ่งบอกได้เลยครับว่าตัว Cookie Run Tower of Adventure เนี่ยเป็นตัวเกมที่มิตรกับสายฟรีมากๆครับแต่ถามว่า Pay to win ไหมอ่ะก็ระดับหนึ่งแล้วกันครับก็คือถ้าคุณเติมคุณก็สามารถปั้นตัวละครได้ง่าย แล้วก็ปั้นดาวได้ไวนะครับแต่ถ้าสายฟรีเล่นเอาสนุกก็สามารถเล่นได้ผมสำหรับเกมในส่วนของ Tower of Adventure นั่นเองนะครับ เมื่อเราเล่นในส่วนของกิจกรรมแล้วนะครับผมก็อย่าลืมในส่วนของการปั้นตัวละครต่อแล้วก็การทำภารกิจต่างๆภายในตัวเกมนะครับอย่าลืมว่าตัวนะครับจะมีในส่วนของไกด์การผจญภัยเพื่อแจกของรางวัลอีกเยอะแยะให้เราทำทั้งหมด 4 ระดับนะครับขั้นที่ 1 2 ระดับ 3 แล้วก็ระดับ 4 นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมีการเปิดให้เราทำตามภารกิจเนาะก็จะการสอนเบื้องต้นสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานในการคอนหรือว่าการคอนเลย ซึ่งในส่วนนี้ตัวเกมค่อนข้างใจดีกับผู้เล่นเป็นอย่างมากเลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับในการไกด์เบื้องต้นแล้วก็ปูพื้นฐานต้นของตัวเกม Cookie Run ที่เหลือก็อยู่ที่การปั้นตัวละครเพื่อนครับแล้วก็เลือกปั้นตัวละครหลักๆสำหรับทีมหลักหลังจากที่เราไต่เนื้อเรื่องกันไปจนทรัพยากรในการปั้นตัวละครคุกกี้นะครับเราก็ปั้นของเรา 3 ตัวได้เลยนะครับเพื่อที่จะเอาไว้แบบลงดันแบบโซโล่นะครับก็เอาไว้ลงในส่วนของ raid นั่นเองก็จะมีตัวคุกกี้ให้เราเลือกปั้นเยอะแยะเลย และได้ตัวไหนแต่แนะนำว่าตัวซ้ำๆการเลื่อนขั้นดาวเนี่ยมาช่วยปลดในส่วนของความสามารถต่างๆของตัวละครคุกกี้ของเรานั่นเอง อัพได้สูงสุดอยู่ที่ 5 ดาวนะครับผม โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคในช่วงเริ่มต้นจะทำให้เราไปได้ไว และมี GACHA ฟรีสุ่มร้อยๆใบเลยก็ว่าได้สำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมแอดเพื่อน Zakkanis กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ